อ่ะนะครับวันนี้พามาดูเวฟร้อยสิบไอคันนี้นะครับก็เป็นรถของน้องๆแถวบ้าน นะครับจากแต่ก่อนนะครับแต่งสุดๆเลยเหมือนกันนะครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นชุดลูกสูบนะครับที่ upsize นะครับ กรองอากาศนะครับแล้วก็ท่อนะครับสังเกตดูแต่ท่อก็รู้นะครับในแดงสายสีพาหมกนะครับ ขอบล้อก็เป็นสีทองยกขอบนะครับยางนอกยางในก็เป็น ห้าสิบทับร้อยสิบเจ็ดนะครับนี่กระจกแต่งนะฮะ นี่นะครับพอแต่จบเรียนนะครับก็ได้งานทำนะครับ ก็ลืมเลยนะครับจอดไว้หลายปีนะครับ แต่ก็สตาร์ทติดนะครับนี่ทึ่มเดียวก็ติดแล้วนะฮะ อ่าแต่ตอนนี้นะครับก็เอามา บำรุงรักษา เอามา เปลี่ยนแปลงสภาพใหม่นะครับให้มันขี่ดีขึ้นกว่าเก่านะครับเนื่องจากว่าสมัยนั้นยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นวัยรุ่นนะครับแต่ความคิดความอ่านนะครับก็ โตขึ้นเยอะนะครับ ก็ มีให้เปลี่ยนยางนะครับจาก ห้าสิบทับร้อย ล้อหน้าก็จะเป็น อ่าหกสิบทับ ร้อยสิบเจ็ดนะครับข้างหลังก็จะเป็นเจ็ดสิบทับเก้าสิบ สิบเจ็ดนะครับให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเปลี่ยนซีลวดใหม่หน้าหลังนะครับแล้วก็ เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าเช็คสภาพให้มันดีนะครับอ่าให้เป็นเหมือนรถตรอไปเลยขี่นิ่มๆนวลๆนะครับแล้วก็ให้เช็คดูคลัตช์นะครับว่ามันลื่น มีอาการลื่นนะครับให้เช็คดูด้วยนะครับ อ่าตอนนี้ช่างจีนของเราก็กำลังเปลี่ยนซี่นะครับ ข้างหน้านะครับ วันนี้อากาศอึมครึมเหมือนเดิมนะครับเป็นวันจันทร์นะฮะ อ่านะครับเสร็จยังไงก็จะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สภาพดีนะครับนี่ ไฟบงไฟเบอร์ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับเจ้าของเขาห่วงนะครับ หลังจากที่เรียนจบมาหลายปีก็มีงานทำนะครับก็จอดไว้เลยนะครับขับแต่รถยนต์นะครับทำงานนะฮะ อ่ะยังไงจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้โห นี่ไงสาเหตุ เออ ไปหมดเลย เนาะ คมกริบเลย
อ้าวแล้วกิ๊บล็อกล่ะ
หายหมด แจ้ระบาเทียมของเทียมนี่แหละ
ไม่
นี่สีนี้จนขาดหมดแล้วนี่ นี่เห็นไหมนี่
เร่งแอร์หน่อยเนาะ โอ้ร้อนเบอร์นี้ต้องแอร์เบอร์ไหนเนี่ย
เออเป็นร่องแล้ว มา โอ้หลุดหมดเลยนะครับนี่
เปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ติดฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ให้รักช่วยลดร้อน
อ่า มาดูดิ
ลืมอะไรไปเนี่ย
ลืม
อืม
ลืมตอนวันครบรอบอะ
นี่ก็ไม่เหลือเนาะทีเนาะ
เพื่อโลกเพื่อรักที่เย็นฉ่ำหัวใจ
อ่า
ฉลากประหยัดไฟฟ้า
ขึ้นมาตัวนี้